เสียปิยะ
เจ้าก็สั่งตู้ได้ตู้ดีเนาะ
ว้า
และผู้ที่อยู่เบื้องหลังขอบต้องบลืมขอบคุณอีดีพ่อแต้มแม่เพลิน
เดิน ใคร พ่อแต้มแม่เพลิน
เจ้าของร้านผ้า
ปูกับยาคอย
ไอทีไอทีเสื้อผ้าชัยภูมิ
เออ ไอทีจะไปสิ
อยู่ปากทางอยู่ติดถนนบ้านโนนจานนะครับเส้นทางจัตุรัสไปบ้านค่าย
เอออยู่โน่นจาน จ้า
พี่น้องอยากได้เสื้องามๆเสื้อทีมงานใส่เห็ดเวทีอยู่เนี่ย
ไปรวดพี่น้อง
ไปโหลดพี่น้องครับราคาถึกแสนถึกหรือจะไปหาทั้งเสียปิยะก็ได้
ไปหาเพิ่น ราคา จ้า
ไปหาพ่อใหญ่สนิทไม่ใช่วาสนาก็ได้
จ้า
เออเอาฝากประชาสัมพันธ์หาเจ้าของเงินรถเจ้านั่นนะ
เออ เอาผู้ใดกุญแจรถยี่ห้ออย่างนี้ ยี่ห้อโตโยฟอร์ดเด้อ เป็นว่า
ยี่ห้อฟอร์ดนะครับยี่ห้อฟอร์ดใครทำหายไว้นะครับใครทำตกหล่นไว้มาเอาเด้อ
มาเอา กันหุ่นจังว่าสิรักษาบ่กลุ่มกันจังว่าชีมาทำกันแตกยังไง
นะครับ เพิ่นขี่รถได้เพิ่นบ่ได้ขี่กุญแจเด้
โอ้ย
เออ
ยากแล้วมาล่ำเป็นผู้ประกาศให้เนาะ
เอาก็สิอาศัยเคียงเสียงอยู่นี่ตัวเคียงเสียงเคียงเสียงเพิ่นดังดีบ่ดีก็ตีรถเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าป้า ตีรถเช็คเสียงแค่พุ่มตีมหูสีกไปพุ่น ยังเสียงบ้านเจ้าของเนาะ
แม่น
เอาป้า
ไม่หยัง
โอ้ยอ่อนซ่อนคนเนาะ
คนหลายครับในมือนี้
บ่หลายจะได้งานฟรี
คันห้าออมสังกะสีเด้
ท่านอ้อมสักกะสีอ่อนซ่อนแต่มันสิมาเบิ่งตัวคน จะมาหมักของฟรีเดี๋ยวคนเสียภูมิไหม
เอ้าบ่มีดอกโง่มาของฟรีนั่นน่ะ
โอ้ยสวัสดีพี่น้องเจ้าน้องบัวละเวรุสั้นค่ะ รู้ดีไหม
เอาน้องน้องน้องบัวละเวจังไหนครับอันนี้จัตุรัสป่ะ
เอาคือว่าน้องบัวบานน้องบัวละเว
น้องบัวบานน้องบัวละเวบ้านเผาน้องบัวละเหวไว้น้ำกันแล้วว่าครับจัตุรัสก็ได้
มันคนละอันตี
ย่างความหวยไปกับแมน
โอ้ยคนละงงไปเบิดแล้วล่ะ
โอ้โอ้โอ้ดากดากดากไหมแม่
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้กุญแจรถแฝดไม่เพิ่นนะ
เอากุญแจเจ้าที่ไอ้ ม
เอี
เจ้าได้สีเมียบ้านใดเอาขันห้าคนบ่มาส่ง
อ เบิ่งลูกไส้แล้วกลุ่มหัวกับมับแล้วยันได้ยัง
ขอบคุณครับ
โอ้ยพอกับลูกว่ายางน้ำกลนกันว่ามันเลขศูนย์ศูนย์
เอาขันสั้นสิว่าพอกับลูกตัวเนาะ
เออเราเป็นตาหักเขาปีหน้ายางบ่ได้เนี่ยพยุด
อืม เป็นยังไง
กิ้งตะลึกตะลึกไปคือ
ก็คักบ่เนี่ยโอ
อ้าว
้เย่
โอ้ยจะมาหาเงินใหญ่แล้วถอ
เอาซื้อกันว่างไหนสนะ
บ่เบิ่งหน้าเจ้าของมาเอิ้นข่อยใหญ่
เอาหน้าคอยอัดอัดดีเบิ้งเนี่ยเพียงออกสีขาวใส
โอ้ ยขาวใสยังไงเดี๋ยวนี้เขาว่ามันกะทิราดของกำ
คันได้ว่าผู้อื่นเนี่ยสันว่าน้ำใจคักแน่นะ
โอ้ยกะขาวใสบันนี้ล่ะพี่
เอาคอยเพิ่งเริ่มใส่ได้นี่ขันเขาก็เริ่มใส่สบู่สมุนไพรหญิงอ่อนได้นี่
เอาใจแล้วมันสินาขาวให้เจ้านี่ตี
แมน
โอ้ยบอกข่อยได้เห็นแต่ไหนมันสีขาวไว้ข่อยเนี่ย
นี่
เดี๋ยว
ผีตัวใดโดนใจให้เจ้าใส่สุดนี่
ให้วายก็วายตอนเป็นบักไหนตายกล่องของกัน อาจารย์เลยทายกับทายซื้อต้องซุ่มกันได้ดอก เอ๊ะ
โอ้ยแล้วแม่นไปหาบักหอยขั้นทางไหนมาล่ะเนี่ย
ยุ มันบ่แมนบ่หอยคัน
เรื่องมันขวมแล้วนี่ขวมมามองฝายขาดนี่ติ
เอามาว่านอสมกับพักกันนอนซื่อๆบ่สั่งหยัง
เห็นอย่าง
บ่ใส่อาเบดมาหยอดน้ำสาน้ำหยังในยุ่งจอดากก่อน
เอามันก็จะตั้งแต่สิกัดตั้งแต่ดากแต่บัดที่นี่
เอาเบิ่งแต่มันกัดกันทั้งสองซุ่มตรงข้ามกันเอา
เจ้าคือบ่ใส่สบู่สมุนไพรอิงอ่อนเย่
เอาเขาเจ้าใส่ท่าหนาบ่ได้ใส่ท่าดาก
บัดนั้นว่าสันมักเบื้องหนังเกาหลีวิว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 
เออวิววิวตา
เออ
เออเนี่ยมีผู้ใดอยากได้อยากเบิ่งหนังเกาหลีนี่ภาคไทยให้อย่างดีซื้อวิวไป
ภาคอีสานพร้อม
เปิดเบิ่งคลิปโป้กับข้างภาษาไทยพอ
เออ มันสิข้างในข่อยฟังกัน
เออ
มันข้างมาเลยข้างมาเลย
อ๋อ
แต่แบบเกาหลีดิ
เอาฝากคุ
แบบแบบเกาหลี
เอาอันฝากความไปหาเจ้าภาพเนี่ยเด้
ฝากค้าเพื่อนให้ยัง
อ ห้องน้ำกะหลายหลาย
อันนี้เป็นของทางวัดเท่าตัวทางวัดหนองคู่ขอบคุณพระเดชพระคุณผู้เดินทางมาหอนเปิดให้สู่ห้องสู่ห้องเลย
เออทางวัดเพิ่นกะ อัน ขอบคุณพระเดช เปิดให้ก็เป็นหยังเต็มไหลเตือไหลเตือนอยู่
เอากระธรรมดาคน
ฉี่ไหลท่วมดังหมอลำเลยเดี๋ยวนี้
มันสองคณะต่อกัน
หมอลำแมนก็มาหลายก็ดอกกระเดียสี่รถบาน ไปเล่นไซขี่เต็มสวมหันเลยขนาดนี้ไหม
ปีนี้เป็นยุคพัฒนาใหม่บอสโจเราว่าจัดให้เต็มๆนักแสดงต้องอยู่ดีมีสุข
โอ้ยกินอิ่มนอนอุ่นเพิ่นว่า
แมน
เออขี่รถบัสกับรถแอร์พุ่นเด้ทุกไปขี่
ซื้อรถแอร์ให้เลยปีนี้วันเถอะ
เออกินอิ่มนอนอุ่นมันรถรถขั้นก่อยขี่ห้างดีดีแอร์
รถผู้ใดล่ะ
เห็นว่ารถเสียนนท์
รถพ่อแต้มรถแม่เพื่อนเด็ดที
เออ อุ้ยทางนอกกับไม่มาสั่นเรากับมากแล้วสั่นแล้วขี่รถไม่เนาะ
เออกับรถใหม่นะ
ไม่ก็เป็นยังไม่แต่สี โอ้ยฝนตกแห้งกับอะไรน้ำหัวใส่ดังข่อยซุเมื่อ เงือดไหล
เจ้ายับอ่ำมือนี่ยี่พอยแม่มาเหมือนได้มือนี่
โอ้ยมากกับไห้ว่าได้ยินแน่ถอ
ยิ่งยิ่งยิ่งพ่อเนี่ยสนิทยังไม่เคยเบิ่งหมอลำจะเถื่อมือนี่แล้วก็มา
เออพ่อพ่อยังสนิท
เออพ่อเนี่ยสนิทแกล้งแล้วยืนชัดแกละแกเลย
ได้ล่ะ
นี่นี่เห็นป่ะนี่ เนี่ย
โอ้ลบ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 
อันนี้อันนี้จุนี่หาสิบคนนี่มาตะนนโพ่หมดเลยเลยนี่
อันปูสาดเดินกว้างๆกันตี
นี่นี่นี่พี่น้องนนโพ่หมดเลย
โอ้พี่น้องโนนโพ เอาฝากหาพี่น้องโนนโพเลยเด้อ
ฝากเฮ็ดหยัง
เอาขอยกมือพี่น้องโนนโพ เออจ้างเลยเด้อหมอลำหาเบิ่งตะบันอื่นหลาย
พี่แม่วาสนายกมืออยู่เป็นมาเป็น
สวัสดีค่ะคุณแม่
จะว่าคือเจบีว่าเอา
เอาก็คือกันละเนาะของคนคือกันโอ้ย
เออ บูอย่างง่วงงามครูก็ไม่เพื่อนเอา
ท่านเว่าน้ำข้นได้เงินก็จะเว่าดูอยู่หรอกไหม
มาทั้งสองแม่เลยเด้
เออคัน
ครูบ่นอครูบ่นอไอแม่ข่อย
โอปาดมาใบใหม่แต่
โอ้ยสิกล้าใส่ สิกล้าใส่บ่เราอันเยอะ
แม่จ๋าหลายๆอยู่หันเอาให้เบิดเดี๋ยวลมมันยังไม่ได้ให้ดู
ให้ดูดูให้ดูดู
ให้หลายๆเที่ยวเอา
เออ ปีนี้นี่นะสองเท่าเราเป็นคนลงทุนสื่อเครื่องเสียงสื่อไฟให้
โอ้ ปาดเสียงเสียงใหญ่ๆนี่เป็นของเพิ่น
แมน
ฝากตัวเป็นลูกเขยในเด้อครับ โอ้อยากต้องเป็นกระเทยละล่ะ
เป็นอย่าง
อยากได้เมีย
เอาคือว่าจะเป็นคือว่าจะเป็นหลานไผ่เพิ่น
เอามันได้สุนานั่นละ
คือว่ากำลังปั่นน้องไอ้ที่อยู่เลยดิ
เอาลองไอ้ที่มันก็เป็นอย่างนอก พอมันเองมามึงจะพาหลานนี่ไปตัวแล้วมันจะเป็นกระเทยมัน
มันเปลี่ยนไป
มันเป็นแล้วก็บือฟ้าไว้มันสิอยู่ตีออกมาที่มันเห็นจังสี่
อันผู้หนึ่งเนี่ยผู้หนึ่งหน่อยคิ้วเด่
อันผู้พ่อน่ะเพราะโทษลูกเด้
อ่างไหน
พี่มาโทษพ่อผู้พามันเป็น
เอ๊ะเย่ถามซะเถอะเบิ้ง
เอา ไม่ใช่บักตัวดินบักตัวดิน
เอื้อนเล่าเห็นอย่างเอื้อนเล่าเห็นอย่าง
ได้ขายบ่น่ะนะ เอ้ยอย่าขี่ไปท่าศาสตร์บนสนอ ว่านี่ตีกันกับแม่ค้าได้ใต้บ้านหลังนึงอ่ะ
เป็นอย่างไง
เอาเหยียบขี่ไปท่าศาสตร์ใครเจ้า ท่าบ่ท่าที่ได้หูออกพร้อมไหม
เอามันก็ติดดินเสียยางไปเหม็นอีดินมันก็ว่าเห็นหรอกเนาะ
ที่แม่นเล่าเหมือนซุ่มมาสื่อคือไหนบุ
เพราะนั้นเฝ้าซื้อให้เหมือนเด้อเพราะสั่นแล้วยางดูเด้
ซื้อให้เบิดนะบนแต่แล้วยางดูได้เหม็นฉี่ได้บุเจ้า
สาวน้อยแพ้ปีนี้ปรับปรุงใหม่
โอ้ปรับปรุงใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
เออ ลำเพลินไอดอลโชว์
เลย นี่ยังเกาะ
ลำเพลินไอดอลโชว์
ออกมาลองทละซีละหา
แมน
อู้กลัวมันอุ้มหมาแต่ขอภัย
เอาจังใดจังหวางสั่นครับ
ลองเพลงกับว่าถือกัน
บ่ถือจังใดออดิชั่นพักหน้าผมได้ครับ
อุ้ยออดิชั่นออดิชีนี่ต่อ
เจ้าก็บอกครับว่าแต่บรรดาศิลปินเขายังบ่ทันออกมาเหมือนนี่นี่
เอามันยังหลายอีกอยู่ตี
ยังหลาย
มันซุ่มมาถือดนตรีเห็นบ่
บอกอันนี้ผู้รับดีคือหยังนี่
โอ้ย
เอาบักลาบักลาที่ว่ามาสมัครบ่รับมาจากกาฬสินธุ์ไหมล่ะมามามาลูกมา
เอามาเบิ้งเอามาเบิ้ง
ละสมมติตัวข้านี่มีน้ำคือว่าขุนแผน
เสียงดีป่ะเสียงดีป่ะ
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียเรามีสู่ วันทองเอ้ย กูสิ หูเพ่มั่งชีว่ามึงไอ้มั่งมุนสังมาศูนย์แท้มือนี้วันทองเจ้า เท่าตาย โอ้ยน้อง
ลำเพิ่นขุนแผน
ใครอยู่ใครอยู่เสีย
สมบูรณ์นำไปตามท้องเรือ
ใครก็ซุ่มออกมาที่แรง
ข้าน้อยเองมีนามเลยว่าขุนแผน เดี๋ยวนี้ข่าวว่าเมียมีสู่ โอ้โอ้โอ้ ที่ไหนได้ มันมานั่งกกกันก็บอกคุณสั่งอยู่นี่นี่เอง อีวันทอง อีสองใจขืนปล่อยไว้มึงก็อับไป อีวันทอง มาคุณสั่ง
โอ้ย
โอ้ ผัวมึงมีอยู่แล้วเป็นหยังไปหาหลักเล่นสู่สู่ทรายมาคุณสั่งใส่กัน
ไม่อย่างอี
เดี๋ยวเจ้าเจ้าเจ้าของใจผิดอหย่างวะ
บอกคุณสั่ง
เอา
อีวันทอง
เอา
เจ้าคือบอกคุณสั่งแม่นบอก
คอยสิคุณสร้างอีหยัง
ฮะ
คอยเป็นผู้ดำเนินรายการแหม่
โอ้
อันนี้นะเมียเจ้าภาพเนี่ยนี่
วิ
แม่เจ้าภาพเถ่าแก่ร้านมันดัว
เออ
พอแค่ยังก่อน
เถ่าแก่ร้านมันดัว
ข่อยก็เห็นแต่มันสับปะหลัง
อันนี้มันหาอะไรที่ดัว
เจ้าภาพ
แต่ว่า แม่
เจ้าภาพเจ้าของร้านมันได้ดิ
แม่
เนี่ยบ่ธรรมดาได้นี่ครับ
แม่ครับ ลูก
นี่เจ้าของร้านมันนี่นี่
โอ้
มันเป็นทางไง
เนี่ยไม่อยาก
จะเปิดแห้งไร
ทางเหม็น
ลูกไม่ตาหาไม่แววใหม่แม่เอ้ย
โอ้ยอย่ามาลูกตลก คันลูกสันนี่แม่ที่พ่เปียบุญติ
คือว่าจังสัน
แม่ ไม่เจ้าภาพอีหลีบอกครับ
แต่เจ้าภาพแล้วนี่
อุ้ยน้ำแม่ไหม
ยังล่ะลูก
มันคือจังปีงไก่เกาแต่ครับ
บ่เบิ่งหน้าลูกเนาะ
เป็นยังแม่
ว่ามันรถเบิดงวดแล้ว
เอาคือว่าจังสัน
หน้ามันเก่า
โอ้ นาแลเขาแลเขา
เดี๋ยว ซ้ำ
อื้อเดี๋ยวเบิ่งหน้า
ซ้ำซ้ำหลุดบาทพอแต้มบ่
มันเก่ากว่า
แต่บอลแม่มันทองแม่บอแม่
บ่แมน
ลูกขอโทษหลายๆแม่
เฒ่าแก่โลงสีด้วย
เท่าแก่ลูกสี
เฒ่าแก่ร้านมันด้วยลืม
โอ้ เท่าแก่ลั่นมันด้วยโอ้อันซ้อนสุดเท่าแก่ลั่นมัน
เฮ้ย
เท่าแก่ลั่นมันใส่จังสี่ติดไป
เออ
ไม่หยัง
ทับใครหำเจ้าของ
อ่ามึงเอ้ยกวนหมดกัดสนะเว้ย ลาลำเลียงหยังก็ค่ำ
ผมรับเรื่องคุณสั่งคุณแผนครับ
เออลำเลียงนี่ดีเนาะลำตัวดีอีกต่างหากเนี่ยขุนแผนเนี่ย
แม่นครับ ตุ้มพี่เตือนแหละครับ
มักแล้วละมักแล้วละแต่ว่าการออกมาเนี่ยลำสากแรกเนี่ยเป็นการเปิดตัวสากที่สองจะออกมาขาดซะแต่
มักบ่ครับอ๋อหนีก่อน เอาบ่
แมน
โอ้สามีเก้าโตสักวัน
เก้าตัวซะก่อน
ออกมาจากที่สองขาเลย
ขาเลย ครับ
ก็ถูกหลายๆครับ
โอ้
ผม
หมอนี่เขาเลี้ยงเขาเล่าไว้เว้ย
ผมไปกัน
หมอนี่คือหมอลังบ่แตก
อาจารย์ได้ยังมาสั่น
เออคือจังซุ่มฟอนอยู่บอกเขาสอชัยภูมินี่ ไปกันเด้อ
ฮะ หากินแถวบ้านไข่ตอนจัตุรัสน้องบัวระเวดิที
ไปน้ำหาออก
ใครนังเทียข้างเทียยางขอมพุงด้วย
เออ
เอาเรื่องเหลืออีกอยู่ยังเหลืออีกอยู่
เอายังเหลืออีกยุติ
ว้ายศิลปินหลายเนาะพี่เนาะ
เอาพระเอกเด็กปั้นเสียโน้นแม่ไม่เบิ่งนี่
นี่เหรอเด็กปั้นของเสียนนท์เดินทางมาจากหนองคายขามโขงมาอย่างดี
เอามาให้ดูดู
เออเอาบักลาบักลามา มึงสิเล่นไปหยังกันเลยนี่ เล่นไปหยัง
เฮ้ยมาฆ่าฟาดเรียบมึงเอ้ย
ยา
แม่มึงเอาผัวใหม่เหรอ
อืม เอ้ย พ่อมึงตายบ่ กูจะมาตายเจอมึงปอบสู
อุ้ยคือว่า
ยา
เดี๋ยวนี่ที่เด็กสั่งของเสียนนท์
ครับเป็นช้างครับ
เด็กหยังกว่า
เป็นช้าง
เด็กสั่ง
สร้างก็เพราะว่าสั่ง
ครับ
อุ้ยบักลาบักลาอายุเท่าไหร่ลูก
ช่างช่าง
หา
อายุเท่าไหร่
อายุสิบแปดปีครับ
ปา ดปื้อสงสัยปลาอ้อมสิกินได้เลยเนาะ
อย่ามาหาตัวกันที่แปดถอดเพราะได้พ่อสามปีอยู่หัน
อาจารย์ได้ยังหวังสั่น
แฉวบ่มีไหม
เอามาหอดมาถึงเราโปรยยิ้มให้แฟนๆหน่อย
ตัวยิ้ม
โปรยยิ้ม
อายุสิบแปดปี
เย้ยิ้มสิบแปดปี
เฮ้ยหน่าจะเนี่ยยังมาขึ้นรถไถเหยียบมาแต่
ขอยิ้มแบบหกสิบปีสิครับ
หกสิบปี
ครับ พอสนิทพอสนิทเจ้ายังหกสิบแล้วพอเด้อ ขอแบบร้อยยี่สิบปีเอา
ร้อยยี่สิบปี
เออ โอ้ คอยว่าอีพอกองคอยเท่าแล้วเนี่ยเจ้ายังกังก็อีพอกองคอยอีกนะ
แอมว่า
เออขอให้แบบร้อยสี่สิบปีเอา
บอกพ่อเจ้าไม่ยิ้มได้นะ แค่ร้อยปีคนก็ตายแล้ว ร้อยปีคนก็ตายแล้ว
แบบร้อยปีก็ตายแล้วบักลาเสื้อว่าได้กว่าเด็กสั่งเสียนุ่น
อ่า ชื่อแอดดี้ครับ
เอ็ดดี้
ครับ
ห่วยมาแต่ใส่ละล่ะ
มาจากหนองคายครับ
มาแต่หนองคาย
ครับ
โอ้ตัวนี้ละตัวหมอทับไหลมันตนกครับ
เอาคือหู
มันไปแหงเขาโคตรให้เจ้า
มันเสียวหยังเหียน
เหี่ยว
บักลามามาหอดเมืองมาหอดทั้งพี่อย่าเปลี่ยนสื่อบ่ล่ะ
เด็กเปลี่ยนครับบ่ดังบ่
เออ บ่ดังบ่ดังสื่อนี่บ่ดังเขามาเปลี่ยนสื่อใหม่ดีกว่า
เอา ชื่ออย่าง
เดี๋ยวนี้กำลังฮิตกันเหลือเกินครับแบบเป็นสัตว์นี่ดังเลย
แบบจัดดังเลย
เออตั๊กแตน
ชนจิดา
ชนระดาชนธิดาพอง
แม่ยาไม่ไม่ ตัวหัวกูดังไม่หมด
กุ้ง
ฮะ
กุ้ง
แช่น้ำตา
บอกบอลไปหาแต่น้ำสแต็ก
ตั๊กแตน
ชวนที่ดา
กุ้งสุติลา
บอก
มึงขึ้นมึงคือว่าตั๊กแตน
ยี่นี่มันเบรกไว้
มึงอยากเปลี่ยนใหม่บ่ล่ะ
อยากเปลี่ยนได้
สื่อแนวอื่นก็เป็นเหมือนเดียวเลียสื่อเดียวที่คนหูจักแต่บ่บ่มีได้ใส่
กบ
กบก็ใส่แล้ว
บอก
เออ มีสื่อเดียวที่บ่ทันได้ตั้งเลย
เนี่ยไง
สื่อเฮียล่ะ
เออแมนแมนแมน
คือบ่
แมนเป็นตะดังเป็นตะ
เฮียนะ
เออ
ดังอยู่
เอาบ่เสียไปไปไปอ่อนพี่น้องรู้เอาถามมึงพี่น้องเสียให้แรงเชียร์แรงใจบ่เอา
พี่น้องชัยภูมิเขาเจ้ามาอ่อนตัวไปอ่อนโอ้ย มาเป็นตะกินตะกะแตนดิบแต่บอกอานี่ไหม แล้วว่ามันติ่นใจขาดสักทอด
ขอบพระคุณแฟนเพลงนะครับ ที่ตั้งอกตั้งใจมารอชมดูเฮียนะ
นี่เห็นว่าพี่น้องคิดการได้ขนาดเว้าซ้ำนี่
เฮีย ดีใจเหลือเกินครับ เฮียขอสัญญาว่า คืนนี้ เฮียจะเฮียตลอดไปครับ
เฮียจะสร้างสรรค์ผลงานตลอดไป
ครับ เฮียตัวน้อยตัวนี้
อุ้ยคือบอกเป็นตาหักแท้
เนี่ยตัวน้อย
เฮียจะไม่ขออะไรมาก ขอให้แฟนเพลง ตะโกนชื่อเฮียพร้อมกันดังๆได้ไหมครับ
ได้ว่าพี่น้อง ได้
อ่ะเอาฝั่งนี้ก่อนหนึ่งสองสามไอ
ไอ้ เฮีย
โอ้ชัดเจนนั่นไม่ใช่นั่นห้อง
อ่ะฝั่งขวามือหนึ่งสองสามไอ
ไอ้ เฮีย
โอ้ชัดเจนมาก
ชัดเจนชัดเจน
ผู้หลังคน
อ่ะตรงกลาง ไอ้สัตว์ เหี้ย กูรู้แล้ว สูงสองคนแอบไม่ชู้กัน
เออยังอีกว่ามานี่
กูน้ำหามาดูแล้ว
ไม่ยังล่ะ
กูนี่แหละ องค์ปริมาณ มหาโจร
อุ้ยกองก็หยอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเบิ้งบ่ชัดพี่น้องเบิ้งบ่ชัด อาจารย์ขอแบบ slow motion เด้อขอไม่ขอไม่ slow motion งามๆพี่น้องพี่น้องเบิ้งบ่ทัน
โอ้พี่น้องเอาสโลว์
โดยเฉพาะอีพอสนิทแล้วเขาก็มาเบิ้งไม่แค่แรกเลยได้นี่ เอาแบบ slow motion นะ
บอก
action เขาเป็นใคร มาจากไหนไม่มีใครทราบ เขาหลับ หลิวเต๋อหัว จากผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ โอ้ยเฮ้ยมันเนิบเนิบจังเลยดอกเว้ย
เอา
ฮะ
เอาแบบไวๆจะบาดได้ไหม
เอาไว้ไว้เอาไว้ไว้
เรียกว่า
เอาแบบไวๆหนึ่งสองสาม action
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์
บักปิดบาบารี่
อาจารย์ กูไม่เอาชีวิตมึงหรอก กูให้อภัยมึงกูให้โอกาสมึง กูจะขอ แค่นิ้วมึงนิ้วเดียว
เกี่ยวอย่างบาด
มา โอ้ชัดเจน
มันเป็นอย่างละชัดเจนว่ามันมันไปว่าจังไหนลูกพี่
คุย
มึงเสียวไปยังก่อนนิ้วด้วยนี่
เอาไปคุยโอ้ เอาไปหอยคอ
เอาสิไปหอยยังหอยข้อ
เอาคอยนี่แหละเป็นมหาโจร
ฮะ
ถามมาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
โอ้
อีนี่คนที่พัน
ปาดยาขาแล้วท้อ
มึงมามึงมา
เดี๋ยวฟังเรื่องเล่าฟังเรื่องเล่าคือส่งเข้มข้นแต่สิเนี่ย
มึงก็ตายก้อนกูซะแล้ว
สิเอานิ้วเลยติ
แม่น
เดี๋ยวนี้คือตามหานิ้วนิ้วสุดท้ายนี่คือนิ้วแม่
ถูกต้อง
อุ้ยเจ้าคือว่าดีแท้แต่ว่าหมอคนหนึ่งล่ำยังขุนแผนได้ล่ะ
เพื่อไอ้
นั่นหมอเข้าไปคนหนึ่งอะนะ
โอ้ไปหลอดเนี่ยอะไรบอก
เออนั่นแหละล่ำยังขุนแผนเราล่ำดีดีเด้
นี่นะ
เออแต่ว่าตัวสิล่ำยังยังนี่แต่ว่าบ่เคยเบิ่งกินแต่ขุนแผนเบิ่งดูแล้วล่ำเรื่องนี้แหละสัน
ครับ แม่นบอก
ไปบอกเล่าล่ำเรื่องนี้สากต่อไปยังออกมาขา
นั่นแหละไปเลยครับ <laughs>
เออไป แหมบางเรื่องข้างหักเราวะที่นี่